บอกว่าอยากมีลูกเพิ่ม
ครับผมคือตอน
ทำไมถึงอยากมีที่มีมันก็รู้สึกว่า
ยังไม่อลวนอลเวง
สดชื่นในชีวิตแล้วนะ
เออ
แจ่มใสยืนบนโต๊ะอาหารแล้วนะ
<laughs> พอดีผมทำ
<laughs> สดชื่นยืนบนโต๊ะอาหาร
โต๊ะมันใหญ่อ่ะ
อ๋อ
มันเหลือ
ก็มันแข็งแรงด้วย
มันเหลือ dance floor
อ๋อ
ใช่มันยังได้อีกสัก10 คนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือมีเบสมีกีตาร์มีนักร้องมีมือกลอง
พักก่อน
ใช่
ครบอีกคนนึง
ใช่ percussion ไวโอลินเชลโลเบสมาให้หมด
จะท้องเองหรือว่า
อะไรนะ
จะท้องเองหรือว่ายังไง
เออเดี๋ยวจะท้องแทนละ
อะไรอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่มันจริงๆจริงๆอ่ะคือเป็นความคิดที่มีอยู่ประมาณ3 ปีละ
ค่ะ
3-4 ปีแล้วมันนานมากแล้วอ่ะแต่แบบพี่กายเองอ่ะด้วยความที่ทำหมันแล้ว
อืม
เออแล้วฮารุก็เลยคิดว่าถ้าทำหมันแล้วอ่ะมันยากมากก็เราก็ไป adopt เด็กมารับมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แต่การจะรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในครอบครัวเรามันจะต้องไม่ใช่แค่อ่ะโอเคมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความรู้สึกแบบเอ๊ะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่วันนี้มันยังไม่เจอแล้วพอสรุปสุดท้ายตอนเนี้ย ลูกคนเล็กมัน6 ขวบแล้วอะ เออก็เลยคิดว่าถ้าเอามาตอนนี้แบบเบาะอะอาจจะห่างกันเกินไปเออเพราะฉะนั้นก็คิด
ค่ะ
เขาจะเลิกแบบเขา
ว่า
จะเป็นพี่น้องกันจริงจังแล้วเขาจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันเหมือนสามยอดกุมารอ่ะสามยอดกุมารอายุเขาใกล้เคียงกันมากมันเหมือนเป็นเพื่อนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบ
อ่า เกิดติดกัน น้องเล็กไปเลย
น้องคนเล็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเออ
พับโครงการนี้
พับไปก่อนใช่ใช่
อ๋อแสดงว่ากลัวระยะเวลาห่างกันมันจะทำให้รู้สึกว่าความผูกพันมันจะห่างกันไปด้วย
วัยช่วงวัยมันจะอาจจะไม่เข้ากัน
จริงจริงจริงไม่อย่างนั้นถ้าจะห่างก็คือต้องห่างไปเลยเช่นแบบ
ใช่ครับ ได้หลาย เออ
พี่สามคนแบบ
วัยรุ่นละ
18 17แล้วแล้วก็มีน้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เข้ามหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแค่พับแต่ว่าไม่ยกเลิก
จะเป็น
ยังไม่ถือว่ายกเลิก
ยังไม่ยกเลิก
ทำไมถึงอยากมีเพิ่มเพราะทั้งที่สามคนก็คือตอบโจทย์ในชีวิตเราแบบสดชื่นสดใส happy ทุกวัน
ก็สดใสอยู่แล้วครับแต่ว่า อยากคือ มันสนุกอะ เนาะมันสนุก
สนุกคือยังไงอธิบายตรงนี้ดิ
แบบ ไม่กิจกรรมเล่นด้วยกันทำอะไรด้วยกันเห็นเขาโตโต ได้เห็นพัฒนาการของเขาได้มันสนุกอะใครยังบอกเขารู้เลยว่าเธอ ฉันอยากมีแบบ
เหมือนมูลนิธิอ่ะ
foundation อะ มูลนิธิอะ
เออเหรอ
เออใช่
เอออยากมีมูลนิธิแบบใคร ใครที่แบบไอ้พวกทิ้งลูกทั้งหลายเนี่ยไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมา
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ส่งมาอยากแบบในนั้นจะมีโรงเรียนในนั้นจะมีกิจกรรมกีฬาในนั้นจะ เป้าหมายของเราคือ ให้เขาไปไกลๆเรา ให้ได้มากที่สุดในวันที่เขาโต
ก็คือสร้างคุณภาพชีวิตให้เขา
เออคือ
ใช่
ในวันที่เขาโตแล้วอ่ะเราไม่ต้องการให้เขาอยู่กับเราเราต้องการให้เขาแบบ ห่างไกลจากตรงมูลนิธินี้ให้ไกลที่สุดเลย
อ่า
นี่แต่ว่าแบบ ก็ไม่เคยศึกษาแล้วไม่เคยอะไรสักทีหนึ่งก็แบบแต่อยากมีลูกจนคิดถึงมูลนิธิอ่ะ
เพราะว่ามันเห็นว่าความสุขในการที่มีลูกแล้วมันดียังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะรู้สึกว่าอนาคตของเด็กมันไปได้ไกล
อย่าว่าแต่ความสุขของการมีลูกเพราะรู้ว่ามันคือการได้เห็นเขาเติบโตอ่ะได้เห็นเด็กเด็กที่อาจจะไม่ใช่บางทีอาจจะไม่ใช่ลูกเราลูกที่เราเด็กคนที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วเห็นเขาเติบโตมาแล้วแบบมัน โอ้แบบ มีคุณภาพแบบดีแล้วแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันดีมากเลยอ่ะ
ก็คือมีความภาคภูมิใจในการที่เราส่งเขา
ใช่อ่ะเออ
ตัวเราเองไม่เหนื่อยใช่ไหมครับที่จะต้องเลี้ยงเด็ก
ไม่น่าจะเหนื่อยหรอกเนอะ
ไอ้เหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วอะแต่มันมาควบคู่กับความสุขที่เรารู้สึกว่าเราเห็นทุกการเติบโตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามีเองไม่ได้ซึ่งไม่น่ามีเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยการรับเด็กคนนึงมามันก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยอะ
แต่พับไว้ก่อน
แต่ยังพับไว้ก่อนนะคะ
พับไว้ก่อน เดี๋ยววันหนึ่งค่อยว่ากันอีกทีว่ายังไง
อ่ะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเราก็ไม่อยากทำหมันมาถ้าย้อนกลับไปถ้ามีโครงการนี้ขึ้นมาเรา
และ
ไม่ถ้าย้อนกลับไปก็ยังทำหมัน เพราะว่าการมีลูก3คนก็เยอะแล้วอันเนี้ยมันเป็นของตัวเอง เราอยากถ้าจะรับมาเลี้ยง1คนเนี่ย หรือกับ มีลูกของตัวเองอะกายเลือกรับมาเลี้ยงดีกว่า
เออใช่ถ้าทำได้จะเลือกรับมามากกว่าเพราะว่าจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีลูกของเราเองแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันมีเด็กเยอะแยะ
เพราะอะไรอ่ะ
ที่ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้โอกาสอ่ะ
มากที่ขาดโอกาส
อยากเติมเต็มให้เขา
ขาดโอกาสแล้วมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแค่อยากแบบเอ้ยมาสิเราพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคิดไว้ว่ากี่คน
ว่ามันคนละแบบ
ถ้าเกิดจะรับมาจริง
ไม่จริงๆตอนนี้ก็คิดแค่คนเดียวนะผู้หญิงอยากได้ผู้หญิง
คนเดียวครับ
อ่ะแต่ถ้าพูดในเรื่องเอาเด็กมาเลี้ยงมันก็ต้องมีในแง่ค่าใช้จ่ายตรงนี้เรามีความพร้อมแค่ไหน
ใช่ จริงเรื่องของอะไรนะ
ค่าใช้จ่าย
ความพร้อมค่าใช้จ่าย
เออก็ พอถูถ่ายกันไหวอยู่ครับ
ขอถูไทยกันหน่อย
พอถูถ่ายกันได้อยู่
แล้วกลัวเขาจะแย่งความรักกันไหม
กลัวจะมีปัญหาตรงนี้ไหมถ้าคิดในแง่จิตใจอ่ะ
เออมีปัญหา
ไม่เลย
ผมว่าไม่มีปัญหาเพราะ
หลายคนหลายคนแบบ
หลายคนจะถามผมเรื่องนี้มากว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่สายเลือดของเรานะมันเลี้ยงมามันไม่กตัญญูหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเขาดูละครมาก็เลยถาม
มันจะแบบผมว่า <laughs> มันไม่เกี่ยวเลยอ่ะเออ ทำไมเห็นบ่อยครั้งไป ลูก แทงแม่ตายคาบ้าน ใช่ไหม
อืม
แบบมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับเออผมว่ามันขึ้นอยู่กับ upbringing คือการเลี้ยงดูการเราพาเขาเจริญเติบโตมาในรูปแบบไหน
ในสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับผมมันไม่เกี่ยวกับสายเลือดเลยแล้วนี่ วันนี้เขาก็บอกแล้ว FWD ประกัน ถูกป่ะเออว่าไม่ต้องเป็นไอ้นี่ก็ได้อ้าวสบายกูละ
ไม่เกี่ยวจริงๆนะ
<coughs> ไม่เกี่ยว
อีก
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
หมาแมวอ่ะเรายังผูกพันรักเลย ถามหน่อยสายเลือดเหรอ มีไม่มันไม่ใช่สายเลือดอยู่แล้วแต่เราผูกพันเรารักเหมือนกับญาติเราเลย